นิทานทิพโอสถ เห็นทุกข์จึงเห็นธรรม เห็นเพลิงเจ้ากรรมจึงเห็นทานตะวัน ทานตะวันไม่มีตัวตน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ กราบนมัสการ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ สายธรรมสัมมาสัมพุทธะ ปัจฉิมาสัมพุทธะ ทุกๆพระองค์ด้วยความเคารพนอบน้อม และก็ขอสวัสดีญาติบุญญาติธรรมทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟัง เรื่องเล่านิทานของทานตะวันในตอนที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด เรื่อง แม่ต้อยนามสมมุติ กับการสวดโอสถทิพย์ชำระจิตก่อนนอน นิทานตอนนี้เป็นการแชร์ประสบการณ์ในการนำโอสถทิพย์ชำระจิตก่อนนอน สวดได้ครบหนึ่งเดือนของแม่ต้อยนามสมมุติ จึงได้แชร์ประสบการณ์ของตน มาดังนี้ครับ
การแชร์ประสบการณ์การสวดฟอกจิตพุทธจิตตะ กราบนมัสการพ่อแม่ครูบาอาจารย์ สายธรรมสัมมาสัมพุทธะ ปัจฉิมาสัมมาสัมพุทธะทุกๆพระองค์ ด้วยความเคารพนอบน้อม การแชร์ประสบการณ์การสวดฟอกจิตพุทธจิตตะของแม่ต้อย เพื่อชำระล้างดวงจิตให้สะอาดก่อนนอน จากการแนะนำของคุณครูทานตะวัน ตามปกติแล้ว ข้าพเจ้าจะสวดมนต์ตามหนังสือธรรมะต่างๆ แล้วคัดเลือกบทสวดที่คิดว่าสำคัญสำหรับตนเองดังนี้ เริ่มต้นจะสวดชุมนุมเทวดา ทำวัดเช้าเย็นและบทกรวดน้ำเช้าเย็น บทกราบพระรัตนตรัย บทนอบน้อมพระพุทธเจ้า บทขอขมาพระรัตนตรัย บทไตรสรณคม บทสรรเสริญพระพุทธคุณ ธรรมคุณและสังฆคุณ บทสวดพุทธชัยมงคลคาถา บทพระปริตมหากา บทสวดชินบัญชร บทสวดพระกันไตรปิฎก แล้วบทแผ่เมตตาให้ตนเองสรรพสัตว์และแผ่อุทิศส่วนกุศลแก่บุคคลทั่วไป ข้าพเจ้าคิดว่า ถ้าได้สวดคาถาของมหาวิชาลัยธรรมิกราชสักบทคงจะดี พอดีเหมือนฟ้าประทาน คุณครูทานตะวัน ได้นำบทสวดฟอกจิตพุทธจิตตะมาให้ เพื่อสวดล้างดวงจิตให้สะอาดก่อนนอน ข้าพเจ้า ได้สวดบทฟอกจิต สวดต่อบทเดิมที่สวดอยู่แล้ว การสวดฟอกจิตข้าพเจ้าได้ปฏิบัติดังนี้ ข้อหนึ่ง เริ่มต้น ข้าพเจ้าจะสวดบท แบบออกเสียง นานไปข้าพเจ้าจะเปลี่ยนเป็นสวดในใจ ทำให้จิตใจของข้าพเจ้าไม่สงบเลย เริ่มสวดตั้งแต่วันที่สองธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงวันที่สิบสี่ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย ทั้งๆที่ข้าพเจ้าได้สวดวันละสองสามครั้ง เช้าเย็นหรือค่ำ ข้าพเจ้าจึงเปลี่ยนมาสวดเป็นแบบออกเสียงตลอดเวลาของการสวด ทำให้จิตใจสงบขึ้น และก็ได้สวดต่อมาเรื่อยๆ จนถึงตอนเช้าวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ข้าพเจ้าได้รับคลิป จาก ยูทูบ ของหลวงแม่กชกร นาคหงส์ฤดี ครูบาอาจารย์สายธรรมสัมมาสัมพุทธะ ปัจฉิมาสัมมาสัมพุทธะ จึงได้นำมาศึกษาและปฏิบัติตาม ท่านบอกว่าให้ออกเสียงรัวเร็วในการสวด ข้าพเจ้าก็ปฏิบัติตาม จนถึงวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตอน เย็น ข้าพเจ้า ก็สวดฟอกจิตพุทธจิตตะได้สำเร็จ และได้ปฏิบัติเรื่อยมา แต่การปฏิบัติของข้าพเจ้าอยากให้ดียิ่งขึ้น จึงได้ค้นหาความรู้จาก ยูทูบ ว่าการสวดขั้นตอนต่อไปจะเป็นอย่างไรจึงจะดีขึ้น เป็นบุญของข้าพเจ้า ได้เจอคลิป พระยาธรรมิกราช ได้เข้าเฝ้าสอบถามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถึงการปฏิบัติกรรมฐานหลวงแบบที่เจ็ด ข้าพเจ้าจึงได้ศึกษาหาความรู้ และได้นำการนำจิตสู่ศูนย์กลางกาย ข้าพเจ้าได้ลองปฏิบัติดู ก็สามารถปฏิบัติได้ ฝึกหลับตา ลืมตา เดิน นั่ง นอน ก็สามารถนำจิตเข้าสู่ศูนย์กลางกายได้ การนำจิตสู่ศูนย์กลางกาย ทำให้ข้าพเจ้าได้ใช้ชีวิตในปัจจุบันได้ ทำให้เราหมดทุกข์ มีความสุขมากขึ้น ไม่เป็นคนคิดมาก ขอกราบขอบพระคุณคำสอนของพระพุทธองค์ว่าให้ใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบัน ซึ่งข้าพเจ้าไม่เคยใช้ชีวิตในปัจจุบันเลย เพราะในขณะปัจจุบันนั้น ข้าพเจ้าได้คิดวางแผนการใช้ชีวิตล่วงหน้า คิดไว้ก่อนว่าจะทำอะไรในวันต่อไป ทำอย่างนั้นเพียงอย่างเดียวแล้ว ให้ได้ประโยชน์อีกสองสามอย่างในงานครั้งเดียว ข้าพเจ้ารู้แล้ว ที่ข้าพเจ้าไม่เคยมีความสุขเลย เพราะคิดการล่วงหน้า ทำให้เราคิดมาก เลยไม่มีความสุขในเวลาปัจจุบัน ข้าพเจ้าเลยได้คิดว่าคนเราเกิดมาต้องการความสุขมากๆทุกคนเลย แต่ไม่มีเวลาหาความสุข เพราะคิดว่าวันหรือการข้างหน้าจะทำอะไรต่อไป เพราะฉะนั้นเราต้องแก้ไขวิธีคิดวิธีปฏิบัติให้ได้ตามคำสอนของพระพุทธองค์ คือให้ใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบัน ซึ่งการนำจิตเข้าสู่ศูนย์กลางกายได้ จะทำให้เราไม่มีเวลาคิดอย่างอื่นเลย เราถึงจะเห็นความสุขได้ แต่ต้องกับความสุขได้ ซึ่งเราไม่เคยพบ เคยเจอเลย เหมือนขึ้นสวรรค์เลยค่ะ ขอกราบขอบพระคุณคุณครูบาอาจารย์ทุกๆพระองค์ ที่ทำให้ลูก คิดได้ปฏิบัติได้ ได้พบกับความสุขที่ตามตามหามาตลอดชีวิต ต่อไปข้าพเจ้าจะฝึกปฏิบัติกรรมฐานให้ดีที่สุด เพื่อความหลุดพ้นจากความทุกข์ ตลอดกาลตลอดไป สาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะ
และนี่ก็เป็นประสบการณ์จริงของแม่ต้อย ที่ได้ทำการสวดโอสถทิพย์ชำระจิตก่อนนอน ขอบุญกุศลนี้จงบังเกิดแก่แม่ต้อยในการสร้างธรรมทาน ขอให้มีความสุขความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม สามารถมีดวงจิตชำระกิเลสบรรลุธรรมทีละขั้นจนเข้าถึง ขั้นสูงสุดได้และเข้าถึงพระนิพพานได้ ในภพชาตินี้เทอญ เรื่องเล่านิทานของทานตะวันในตอนนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ บันทึกทิ้งไว้เพื่อเป็นบันได หนีไฟ ครับ กดไลค์กดติดตามเพื่อเปิดจิตเปิดใจ รับโอสถทิพย์เต็มที่ครับ